สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เมย์ไม่ได้มา reaction เพลงค่ะ แต่ว่าเมย์จะมา reaction ดวงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยค่ะ พอดีเมย์นะคะได้รับการแชร์มาจากเพื่อนๆในกลุ่มไลน์นะคะ ของเมย์นะคะแล้วเมย์เข้าไปฟังแล้วนะคะ รู้สึกว่าดีมากๆ เมย์ก็ส่งต่อไปทาง ไลน์ให้เพื่อนกลุ่มอื่นๆนะคะ แล้วก็ทางข้อความ Facebook นะคะ ให้เพื่อนๆไปแล้วนะคะ เมย์ก็อยากเอามา reaction บ้างนะคะ เพราะว่าทำแล้วดีดีดีทำแล้วรวยนะคะ รวยนะคะ รวยนะคะทำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั่นเองค่ะ เมย์ไม่รู้ว่าต้นฉบับเนี่ยมาจากไหนนะคะ เพราะว่าเมย์ก็ได้รับการแชร์มาอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเมย์เข้าไปฟังเข้าไปดูแล้วนะคะ อาจารย์ท่านนี้นะคะ ชื่อว่าอาจารย์ชนิตานะคะ หมอดูฟันยับ
หมอดูฟันยับ
นั่นเองค่ะ แล้วก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนเลยนะคะ แต่ว่าเมย์คิดว่าเราฟังไว้ก็ไม่เสียหายอะไร
ฟังไว้ก็ไม่เสียหายอะไร
นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์กันค่ะ
วันศุกร์ ฟังนะคะคนเกิดวันศุกร์หาเหตุแห่งบุญหนึ่งเรื่อง ทำบุญให้ได้มากกว่าทุกวันหนึ่งเรื่องแล้วทำบุญทุกวันศุกร์ หมายถึงว่าคุณทำบุญดีอยู่แล้วทุกวันศุกร์คุณต้องทำได้ดีมากกว่าเดิมทุกวันศุกร์เลยค่ะหรือบางคนจะกินเจทุกวันศุกร์กินคลีนทุกวันศุกร์ให้กำไรให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันศุกร์ที่มันดีกว่าทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งเรื่อง เสร็จแล้วสิ่งที่คุณจะได้ฟังดีๆนะคะโอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดา วันศุกร์ไม่ธรรมดาวันศุกร์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันสุขสุขสุข คนวันศุกร์ฟังดีๆนะคะ อย่าใช้สมองเยอะ เมื่อไหร่ที่คนวันศุกร์ ไม่เครียด ใช้สมองน้อยๆหน่อย ไม่มีตรรกะเยอะปล่อยวางไวเกิดเหตุอะไรก็ช่างวางให้ไว คุณรู้ไหมว่าคนวันศุกร์แต่คนวันศุกร์ต้องต้อง drop เขาเรียกต้อง drop อะไร ต้อง drop ความเยอะอะค่ะคนวันศุกร์เขาจะมีสิ่งหนึ่งนะคะที่ที่ค่อนข้างเยอะคือความเยอะ <laughs> กูไม่ได้ว่าใครนะคะฟันยับนะฟันยับนะ
ฟันยับเลย
ครูไม่ได้ละไม่ได้ว่าใครแต่คนวันศุกร์เขาจะเยอะเรื่องเยอะคิดเยอะอะไรก็เยอะไปหมด คือฟังแล้วเยอะอะค่ะ เหรอเออหาเหตุหาผลหาความเยอะให้กับตัวเอง คนวันศุกร์ให้วางความเยอะไปให้หมด คนวันศุกร์จะเยอะกว่าคนวันอื่นนะคะเพราะเขาอะค่ะมันตกสมองมันตกความคิดเยอะมันตกอะไรที่เยอะกว่าคนอื่นนะคะ ผลแห่ง ผลแห่งการกระทำจะช้าหน่อยคนวันศุกร์แต่ถ้าอยากให้ผลไว คนวันศุกร์ต้องคิดให้น้อยกว่าเดิมต้องอย่ามีตรรกะเยอะต้องเชื่อให้มากกว่าที่ตาเห็นต้อง วางสบายๆวางความเครียดให้ไว ไม่ใช่ไม่ให้เครียดแต่วางให้ไวตรรกะให้น้อยลง ไอ้คิด บวกลบคูณหารเลยให้น้อยลง แล้วสิ่งที่คุณจะเจอคุณจะเจอ คนที่นำพลังงานความคิดมาให้คุณไม่ว่าคุณจะคิดอะไรจะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยคิดพูดทำเกิดเงินทองหมดเลย คิดพูดทำ เจรจา ทุกอย่างที่เป็นความคิด มันจะออกมาเป็นเงินเป็นทองหมดเลยแต่อย่างที่ครูบอก คนวันศุกร์ต้องวางต้องวางความคิดเยอะให้ไว เพราะมันจะเหลือพื้นที่ให้คุณได้ใช้ความคิดแห่งเงินความคิดแห่งปัญญาความคิดแห่งการดูดมา คนเกิดวันศุกร์นะคะ สิ่งเดียวที่คุณจะได้ทางลัดคือ คุณจงไปหาสีฟ้า คุณจงไปหาสีฟ้า แล้วจงลดความเยอะของคุณลง อย่าให้ความอะไรต่างๆมาขัดในสมองคุณ สีฟ้าจะช่วยคุณได้สีฟ้าจะทำมองอะไรที่เป็นสีฟ้าบ่อยๆหาภาพหาแผ่นภาพรูปภาพที่เป็นทะเลที่มีสีฟ้าไม้เยอะที่สุดมานั่งมอง อะไรก็ได้ที่เป็นสีฟ้าสีฟ้าค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายสมองส่วนนี้มันจะทำให้คุณนะคะไม่คิดเยอะ สีฟ้าจะทำให้สมองของคุณนะคะเปลี่ยนโปรแกรม จากคนคิดเยอะตรรกะเยอะเชื่อยากเอ๊ะอะเกินไปสีฟ้าค่ะมันจะไปทำให้สมองของคุณผ่อนคลาย สีฟ้าคือทางลัดของคนวัน
เดี๋ยวเรามาสรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์กันเลยนะคะหมายเลขหกนั่นเองค่ะทำแล้วรวยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งเรื่องค่ะก็คือเราทำบุญในทุกๆวันทำดีในทุกๆวันแล้วนะคะวัน วันศุกร์นะคะเราทำเบิ้ลเข้าไปเลยค่ะแล้วก็ คนวันศุกร์นะคะอย่าคิดมากนะคะให้ปล่อยวางนะคะแล้วก็คิดเนี่ยคือคนวันศุกร์เนี่ยนะคะคิดอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนั่นเองค่ะแล้วก็สีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะนั่นก็คือสีฟ้านั่นเองค่ะให้คลั่งไคล้สีฟ้าไว้เลยนะคะเพราะว่าสีฟ้านะคะเป็นสีแห่งโชคลาภนะคะสีแห่งความร่ำรวยนั่นเองค่ะให้คลั่งไคล้สีฟ้าไว้นะคะเวลาเราไปไหนเนาะเราก็ให้มีในบ้านนะคะก็จะมีสีฟ้าไว้เนาะเวลาเราเดินไปไหนก็จะเห็นสีฟ้าก็จะดีคิดไว้เลยค่ะรวยรวยรวยนะคะแล้วก็ อ่าของใช้อะไรประมาณนี้นะคะ ให้เป็นสีฟ้าสีฟ้าเลยค่ะ ให้คลั่งไคล้ไปเลยนะคะ อาจารย์ชนิตาหมอดูฟันยับของเรานะคะ เมย์ไม่รู้นะคะว่าอาจารย์เนี่ยมีเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube ช่องไหนนะคะ ใครรู้นะคะ บอกเมย์ข้างล่างด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์นะคะก็ได้แชร์ต่อมาจากเพื่อนๆอีกทีนึงเนาะเมย์ไม่รู้ว่าต้นฉบับเนี่ยมาจากไหนนะคะ แล้วก็เมย์ก็ยุ่งมากๆค่ะ เมย์ไม่มีไม่มีเวลาไปค้นหาเลยนะคะ เมย์ก็รีบเอามา react
Reaction.
ให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะ เมย์ก็ขอให้ทุกๆวันนะคะ ร่ำรวยแล้วก็โชคดีค่ะ เมย์ก็ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย